เดี๋ยวเราไปลองขับนะคะ Hyundai IONIQ 5 กันค่ะ ว่าเวลาที่อุ้มขับออกมาแล้วจริงๆเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลองขับนะ เป็นยังไงบ้างไปดูกัน โอเค เดี๋ยวจะขับออกไป ข้างนอกดูนะคะ ตอนนี้อุ้มขับอยู่ใน Hyundai IONIQ 5 ที่เรารอคอยมานานแสนนานนะทุกคน จะบอกว่าหลังจากที่ได้มาลองใช้งานจริงนะคะ มาลองขับจริงก็เป็น feeling ที่น่าสนใจนะทุกคน เพราะว่าปกติเราขับรถจีนมาแล้ว เราขับรถอเมริกามาแล้วใช่ไหมคะ เราขับรถยุโรปมาแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเป็นการขับรถไฟฟ้าเกาหลีเนาะ ข้างในเนี่ยคันนี้นะคะ ข้างนอกเป็นสีขาว ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำเนาะ มันจะมีสีนึงเป็นสี grey นะคะ สีเทาเนี่ยข้างในจะเป็นสีขาวเนาะ ส่วนความรู้สึกเหรอ ตอนที่เข้ามานั่งครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว้าวมาก เพราะว่าเรารู้สึกเลยว่า feeling ของมันอะมันล้ำนะคะ มันล้ำโดยที่ไม่ต้องตะโกนอะทุกคน มันเป็นล้ำแบบสไตล์แบบเกาหลีเกาใจนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าจอนะทั้งคู่นะคะ จอ dashboard ที่สามารถแสดงผลดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็หน้าจอตอนนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรมากนะคะอ้อสำหรับใครนะที่ถามมาเรื่องของการใช้งาน Android Auto หรือว่าที่เป็นนะคะตัวที่เป็นApple CarPlay นะ ตัวนี้จะต้องใช้นะคะแบบเสียบสายเท่านั้นนะทุกคน จะไม่มีแบบว่า wireless นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีนะตัว wireless charge อยู่ 1 ตัวนะคะ ทีนี้ตัวพวงมาลัยเนี่ยสวยงามเลยนะ แล้วก็ชอบรหัสมอสตรงนี้เนาะที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคำว่า Hyundai เนาะ แล้วตรงนี้นะคะเราจะปรับ Drive Mode เนี่ยได้ทั้งหมด 3 อันก็คือเป็น Eco นะ เป็น Normal แล้วก็เป็น Sport เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะทดสอบนะคะที่ Sport ให้ดูแล้วกันเนาะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่สไตล์แบบวีดไวอ่ะ ก็คือไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวอุ้มจะลองเหยียบดู อันนี้อุ้มลองเหยียบ เห็นไหมคืออันเนี้ย0ถึง100นะคะ ใช้เวลา 7.4 วินาที แต่มันไม่ใช่ feeling แบบว่าโอ้โหกดแล้วมันไปตั้งแต่แรกเลยนะ มันจะเป็นการกดนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปมากกว่าค่ะ เหมือนใช้แบบเกียร์ไฟฟ้านะของรถพวกแบบรถน้ำมันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแบบว่าโอ้กดแล้วแบบเร่งแซงอะไรขนาดนั้น ตัวนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของความแรงขนาดนั้น แต่ว่าพอมันออกตัวมีระยะออกตัวไปแล้วอะค่ะ ต่อจากนั้นน่ะจะรู้สึกว่ามันเร่งได้เร็วนะคะ เหมือนที่เราเนี่ยใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยปกติเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เองนะคะก็จะมีโหมดนะที่เป็น one pedal ด้วยนะคะ คุณสามารถตั้งค่าได้เลยนะว่าตั้งแต่คุณจะใช้งานนะคะที่เป็นเหมือนแบบ Regen นะ มีเลเวล 1 2 3 เราจะใช้ตรงนี้ปรับนะคะ อุ้มสามารถปรับเนี่ยจนไปถึง i pedal i pedal คืออะไรสมมุตินะคะ ตอนนี้อุ้มเนี่ยเหยียบนะคันเร่งอยู่นะคะ อุ้มทำการปล่อยคันเร่งปุ๊บรถมันจะค่อยๆเบรกนะคะจนถึงเบรกสนิทเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขับ Tesla มานะคะ ก็จะคุ้นเคยกับโหมดที่เป็น iPedal เนี่ยมากกว่าเนาะตอนนั่งรู้สึกยังไงบ้างนะคะอุ้มรู้สึกว่าตรงที่พักขาตรงเนี้ยมันสูงขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่า position นะคะอย่างอุ้มเนี่ยสูง 159 เนาะมุมมองนะคะ เวลาที่เรามองซ้ายมองขวามองข้างหน้าแบบนี้ถือว่าสูงดี คือรถเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดตัว Tesla Model Y นะคะ แต่ว่ามุมมองเนี่ยถือว่าสูงแล้วก็มองได้แบบชัดเจนมากๆ เวลาที่อุ้มเปลี่ยน ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะถ้าอุ้มเปิดไฟซ้ายนะมันก็จะมีกล้องเนี่ยขึ้นมานะคะไฟขวาเนี่ยก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเช่นเดียวกันนะคะอันนี้มีความแปลกนิดนึงก็คือตัวเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือด้านล่างเนาะแล้วมันจะใช้การหมุนทุกคนซึ่งตอนแรกที่อุ้มขึ้นมาขับนะคะงงตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งการปรับแบบนี้มันไม่ใช่ทั้งการปรับนะคะที่ตัวเกียร์ด้วยเนาะต้องมาปรับด้วยการหมุนนะคะจะงงนิดนึงนะต้องใช้ความคุ้นเคยนะคะในการใช้งานนะคะตัวนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยจะเป็น Bose นะซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็สำหรับตัวท็อปนะคะ 2.399 ล้านบาทเนี่ยจะมาพร้อมกับนี่เลยจะเป็น glass roof นะคะแล้วก็จะมีม่านเนี่ยบังแดดมาให้นะสำหรับตัวรองทั้ง2ตัวเนี่ยจะไม่มีมาให้นะคะอันนี้ก็แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้จะสามารถปรับนอนนะคะจะมีปุ่ม one touch กดปุ๊บนะนอนได้เลยนะคะก็ถือว่าโอเคนะแอร์นะคะแอร์ด้านหน้าเย็นดีนะส่วนแอร์ด้านหลังนะคะจะแยกให้นะที่เสา B นะคะทั้งสองข้างเลยเพราะฉะนั้นใครที่กังวลนะคะเรื่องของความร้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวเนาะตอนนี้ไปนั่งด้านหลังนะคะก็ถือว่าโอเคนะมันไม่ได้แบบนุ่มมากนะคะต้องบอกว่าไม่ได้นุ่มมากแต่ว่ามันไม่ย้วยมันไม่ย้วยนะคะก็คือนั่งข้างหลังไม่ได้รู้สึกแบบว่าเอ้ยปวดหัวอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนะคะโหมดเนี่ยเรื่องของการแบบให้อยู่ใน lane keeping นะคะหรือว่าการแบบว่าfollow ตามคันหน้าเนาะมี stop and go ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะนะก็จะมีการเตือนนะคะสมมติเราเนี่ยวิ่งเนี่ยไปเข้าใกล้รถคันอื่นมันก็จะร้องขึ้นมานะคะโดยรวมเนี่ยถือว่าล้ำเนี่ยสมกับเป็นฝั่งเกาหลีมากๆเลยเดี๋ยวขอพาชมรอบคันกันนิดนึงแล้วกันนะคะด้านหน้าเนี่ยก็มาพร้อมกับไฟ Pixel Light เนาะที่เคยเล่าให้ฟังกันไปทุกคนแล้วก็โลโก้ที่เป็นแบบฮุนไดแบบนี้นะคะคันนี้เป็นสีขาวนะอย่างที่บอกไปค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ 2.399 ล้านนะเป็นตัว First Edition นะคะยางจะให้มาเป็นมิชลินนะขอบ 20 นะคะข้างๆตัวรถสวยเลยนะสวยนะไม่สูงเท่า Tesla Model Y นะคะแต่ว่ากว้างเนี่ยอุ้มว่าใกล้เคียงกันนะข้างๆนะคะลายรถจะเป็นประมาณนี้เนาะตัวไอ้เนี่ยค่ะแฮนด์จับอ่ะมันจะสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าให้เดินเข้าไปใกล้รถนะแล้วก็มันจะเด้งออกมาโอเคมาต่อที่ด้านหลังนะคะด้านหลังนี้ก็จะเท่ลงไฟ Pixel Light เนี่ยที่ยาวนะจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะเป็นบาร์แบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนิดนึงโอเค มาแล้วนี่ด้านในนะคะช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเนาะแล้วก็สามารถจะพับเบาะได้นะคะใหญ่นะมันจะสูงขึ้นมานะคะประมาณนี้เนาะอลินนั่งเป็นไงบ้างคะสบายไหม สบายนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวขอให้ดูข้างในนิดนึงแล้วกันเนาะเริ่มจากด้านหลังกันก่อนนะคะ นี่อ่ะอลินสูงเท่าไหร่นะ155โอเคนั่งตรงๆหน่อยอันนี้คือ155นะคะเหลือเยอะมากนะอุ้มว่า100จริงๆมันเป็นทรงกึ่งๆ SUV อยู่แล้วเนาะมันเป็น SUV แหละก็จะนั่งสบายนิดนึงนะคะแล้วก็นี่แอร์เนี่ยจะมีมาทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะคะแล้วก็จะไม่มีเพลาตรงกลางเนาะมีที่ชาร์จนะคะจะเป็น USB Type A นะยังไม่มี Type C นะคันนี้แล้วก็มีที่พักแขนตรงนี้นะคะลำโพงจะเป็น Bose นะทุกตัวเลย ส่วนด้านหน้านะคะ นั่งสบายเลยนะ ส่วนของคนขับค่ะ มีหน้าจอตรงนี้ มาให้ 2 จอ เพราะฉะนั้นนะคะขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ Hyundai IONIQ 5 นะคะ ไว้มีโอกาสถ้าได้ขับยาวๆเนี่ย จะมา test ให้ดูกันอีกทีนะคะ โดยรวมเนี่ยใครที่รอนะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่แบบไม่ใช่รุ่นใหม่แหละ เพราะว่าเราเนี่ยก็รีวิวกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเนี่ยเอาเข้าไทยแล้วมีราคาไทยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดจองในไทยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามก้าวต่อไปเนี่ยของ Hyundai เลยนะว่าในไทยนะคะเขาจะทำอะไรบ้างนะ ดูเขาจะจริงจังน่าดูนะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วบ๊ายบาย